การผลิตฝ้าย
การจัดการวัชพืชที่สำคัญ วัชพืชฤดูเดียว เป็นวัชพืชที่ครบวงจรชีวิตภายในฤดูเดียว ส่วนมากขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด โดยแบ่งตามประเภทได้ดังนี้ ประเภทใบแคบ เช่น หญ้าตีนกา หญ้านกสีชมพู หญ้าตีนนก หญ้าปากควาย หญ้าขจรจบดอกใหญ่ หญ้าขจรจบดอกเล็ก และหญ้าดอกขาวเป็นต้น ประเภทใบกว้าง เช่น ผักเบี้ยหิน ผักบุ้งยาง ผักเบี้ยใหญ่ เทียนนา กะเม็ง สาบแร้งสาบกา ครอบจักรวาล น้ำนมราชสีห์ หญ้าละออง และผักโขม เป็นต้น ประเภทกก เช่น กกทราย และกกหนวดแมว วัชพืชข้ามปี เป็นวัชพืชที่ส่วนมากขยายพันธุ์ด้วยต้น ราก เหง้า หัว และไหล ได้ดีกว่าการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด แบ่งตามประเภทได้ดังนี้ ประเภทใบแคบ เช่น หญ้าตีนติด และหญ้าคา ประเภทใบกว้าง เช่น เถาต่อเชือก และประเภทกก เช่น แห้วหมู การป้องกันกำจัด จะเน้นวิธีเขตกรรมและวิธีกล โดยวิธีเขตกรรม จะทำการไถ1ครั้ง ตากดินทิ้งไว้ 2-3 สัปดาห์ แล้วจึงพรวนดิน1ครั้ง เก็บเศษซากราก เหง้า หัวและไหลของวัชพืชข้ามปีออกจากแปลง วิธีกล จะทำการกำจัดวัชพืชด้วยแรงงานหรือเครื่องจักรกล 1-2 ครั้ง เมื่อฝ้ายอายุประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก่อนฝ้ายแตกสมอ ถ้ายังมีวัชพืชปกคลุม ควรกำจัดวัชพืชอีกครั้ง เพื่อป้องกันเศษใบและดอกของวัชพืชปะปนไปกับปุ๋ยฝ้าย ส่วนการใช้สารเคมี จะใช้ในกรณีที่กำจัดวัชพืชด้วยแรงงานหรือเครื่องจักรกลแล้ว ยังมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอ จึงพ่นด้วยสารกำจัดวัชพืชตามคำแนะนำในตาราง การใช้สารป้องกันกำจัดวัชพืชเมื่อจำเป็นในแปลงฝ้าย อะราคอ 48% EC ใช้อัตรา 240-320 ซีซีต่อไร่ พ่นคลุมดินหลังปลูกฝ้าย 1-2 วัน ในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ ใช้กับวัชพืชใบแคบเป็นส่วนใหญ่ และใบกว้างบางชนิด เพนดิเมทาริน 33% EC ใช้อัตรา 300-600 ซีซีต่อไร่ พ่นคลุมดินหลังปลูกฝ้าย 1-2 วัน ในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ ใช้กับวัชพืชใบแคบเป็นส่วนใหญ่ และใบกว้างบางชนิด ไดยูรอน 80% WP ใช้อัตรา 200-300 กรัมต่อไร่ พ่นคลุมดินหลังปลูกฝ้าย 1-2 วัน ในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ ใช้กับวัชพืชใบกว้างเป็นส่วนใหญ่ และใบแคบบางชนิด อัตราการใช้จะใช้กับหัวพ่นรูปพัด โดยยาคุมใช้น้ำ 80-100 ลิตรต่อไร่ แต่ยาฆ่าจะใช้น้ำ 40-60 ลิตรต่อไร่ อะลาคอร์ อัตรา 500 ซีซีต่อไร่ ผสมกับไดยูรอน 200 กรัมต่อไร่ พ่นคลุมดินหลังปลูกฝ้าย 1-2 วัน ในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ ใช้กับวัชพืชใบแคบและใบกว้าง เพนดิเมทาลิน อัตรา 300 ซีซีต่อไร่ ผสมกับไดยูรอน 200 กรัมต่อไร่ พ่นคลุมดินหลังปลูกฝ้าย 1-2 วัน ในขณะที่ดินยังมีความชื้นอยู่ ใช้กับวัชพืชใบแคบและใบกว้าง ฟลูอะซิฟอปพีบิวทิล 15% EC ใช้อัตรา 300 ซีซีต่อไร่ ใช้พ่นหลังปลูกฝ้าย ใช้กับวัชพืชใบแคบ อัตราการใช้จะใช้กับหัวพ่นรูปพัด โดยยาคุมใช้น้ำ 80-100 ลิตรต่อไร่ แต่ยาฆ่าใช้น้ำ 40-60 ลิตรต่อไร่ ฮาโลซีฟอปอะเมทิล ใช้อัตรา 300 ซีซีต่อไร่ โดยใช้พ่นหลังปลูกฝ้าย ใช้กับวัชพืชใบแคบ พาราควอต 27.6% SL ใช้อัตรา 300-500 ซีซีต่อไร่ ใช้พ่นกำจัดวัชพืชระหว่างแถวฝ้าย แต่ต้องใช้อุปกรณ์ครอบหัวพ่น ไม่ให้ละอองสารสัมผัสใบและต้นฝ้าย ใช้กับวัชพืชใบแคบและใบกว้าง อัตราการใช้เป็นการใช้กับหัวพ่นรูปพัด โดยยาคุมใช้น้ำ 80-100 ลิตรต่อไร่ แต่ยาฆ่าจะใช้น้ำ 40-60 ลิตรต่อไร่ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม 15% SL ใช้อัตรา 800-1,000 ซีซีต่อไร่ ใช้พ่นกำจัดวัชพืชระหว่างแถวฝ้าย แต่ต้องใช้อุปกรณ์ครอบหัวพ่น ไม่ให้ละอองสารสัมผัสใบและต้นฝ้าย ใช้กับวัชพืชใบแคบและใบกว้าง ไกลโฟเซต 48% SL ใช้อัตรา 600-1,000 ซีซีต่อไร่ ใช้พ่นก่อนเตรียมดิน 7-10 วัน โดยใช้กับวัชพืชใบแคบและใบกว้างข้ามปี เช่น แห้วหมู อัตราการใช้จะใช้กับหัวพ่นรูปพัด โดยยาคุมใช้น้ำ 80-100 ลิตรต่อไร่ แต่ยาฆ่าใช้น้ำ 40-60 ลิตรต่อไร่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 3930 ถึง 1 สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02 579 5583 หรือ 02 579 1061 หรือ 02 579 7579